Reece James มาโลกุโตเอามาเล่น invert ตรงกลางเสียของไหมในยุคของ Enzo Maresca จากการ pre-season นัดแรกในอเมริกากับเวสต์แฮมที่เสมอกันไป สองประตูต่อสอง เราได้เห็นแผนของ Enzo Maresca กันมาแล้ว ซึ่งจุดสังเกตก็คือการ invert ฝั่งขวาครับ โดยครึ่งแรกเนี่ยเป็น Reece James ส่วนครึ่งหลังเป็นมาโลกุโต โดยผลงานที่ออกมาเนี่ยยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ครับ ยังต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจแผนของ Enzo Maresca อยู่ครับ ถ้าต้องวิเคราะห์ Reece James ในเกมที่ผ่านมากับเวสต์แฮมในตำแหน่งของ Inverted Fullback เนี่ยยังเล่นยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังต้องปรับอีกเยอะสำหรับ Reece James แต่ถ้าพูดถึงข้อดีในตำแหน่งนี้นะ คือ Reece James เนี่ยมีสรีระที่แข็งแกร่งอยู่แล้วกองกลางเนี่ยพร้อมชนทุกคนครับ แล้วก็มีการเปิดบอลที่ดีจากตรงกลางบ้าง ฝั่งขวาบ้าง และบางครั้งสามารถเข้าไปยิงไกลได้ด้วยสำหรับ Reece James ถ้าเล่นในตำแหน่งนี้นะ แต่ข้อเสียที่ต้องหักล้างกันก็คือ Reece James จะเล่นแบบเดิมไม่ได้แล้ว คือเติมไปฝั่งขวาแบบเปิดบอลแบบขึ้นสุดลงสุดไม่ได้แล้ว เพราะว่า Reece James จะปักหลักอยู่ตรงกลาง ถ้าเชลซี invert ฝั่งซ้ายเนี่ย Reece James จะต้องมาเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ซึ่งมันลดประสิทธิภาพของ Reece James อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเติมสุดลงสุดไปเนี่ย แล้วทีเนี้ยกลับมาไม่ทันเนี่ยรั่วเหมือนกันนะสำหรับฝั่งขวา ซึ่งแผนเนี้ยแม่งมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปเว้ย ถ้า Reece James เล่นไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องมาเล่นปีกขวาไหม แต่ถ้าเล่นได้ขึ้นมาก็ผมคิดว่าเล่นได้นะสำหรับ Reece James แต่ต้องใช้เวลาหน่อยทำความเข้าใจกับ Enzo Maresca หน่อยสำหรับแผนนี้ Inverted Fullback ในตำแหน่งเดียวกันครับ ยังมีคนเล่น Inverted Fullback ในฝั่งขวาอีก นั่นก็คือมาโลกุโต โดยลงมาครึ่งหลังในเกมกับเวสต์แฮม ซึ่งฟอร์มเหมือนกันเลยครับ ฟอร์มเหมือน Reece James เลย เพราะว่ายังไม่เข้าใจแผนเท่าไหร่ แต่เข้าใจได้ครับ เพราะว่ามาโลกุโต้เนี่ยเล่นแบ็คขวามาตลอด แต่ต้องมาเล่นกองกลางเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อย แต่ถ้าพูดถึงข้อดีของมาโลกุโต้เนี่ย มาโลกุโต้เนี่ยเป็นคนที่เล่นบอลจังหวะเดียวเก่ง แล้วก็จะชิ่งไปข้างหน้าเก่งแบบ ลองคิดดูสิ ถ้ามาโลกุโต้เล่นตรงกลางแล้วทีเนี้ยชิ่งบอลกับเพื่อนแล้วก็หลุดเข้าไปตรงกลางเนี่ยมันจะเพิ่มมิติให้กับเชลซีได้นะสำหรับมาโลกุโต้ในตำแหน่งนี้ แต่มาโลกุโต้ก็มีข้อเสียเหมือนกันครับ ก็คือมาโลกุโต้เนี่ยด้วยสรีระเนี่ยดูผอมบางนะสำหรับมาโลกุโต้แล้วทีเนี้ยลองนึกดูสิ ถ้าทีมฝ่ายตรงข้าม pressing หรือว่า tackle ขึ้นมาว่าจะเป็นสมมติโรดิโก้ของแมนซิตี้อ่ะหรือว่าเป็นพวก บูโน่กิมเบไลเนี่ยมา tackle เนี่ยผมคิดว่ามีหลุดเหมือนกันนะ ถ้ามาโลกุโต้ครองบอลหลายจังหวะมากเกินไป ก็ต้องมาดูว่าเชลซีเนี่ยจะ invert ยังไง จะ invert ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ถ้ามาร์คคูเรย่ากลับมา ผมคิดว่าน่าจะ invert ฝั่งซ้าย แต่ถ้าฝั่งขวาเนี่ยอาจจะเป็น Reece James หรือมาโลกุโต้สองคนนี่แหละครับ เรายังมีอีก ห้า นัดให้ลองทีมนะใน pre-season ซึ่งถ้าแผนนี้มันไม่ work จริงเนี่ยผมคิดว่าต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่านักเตะของเราไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ อย่างเช่นเบนชิเวล หรือว่า Reece James มาโลกุโต้เนี่ยเป็นแบ็คธรรมชาติกันหมดเลย มีแค่มาร์คคูเรย่าเท่านั้นแหละที่เล่นกองกลางได้ ทุกคนคิดว่าแผนของ Enzo Maresca เนี่ยควร invert ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด และก็ตอบโจทย์นักเตะของเชลซีมากที่สุด ทุกคนคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับ
I cannot stop. That's from the box state to the east side to the coast. I'm catching every fade, talking every day till they mention Jay with the go. I take the grave shift on the pavement when I say this, listen close. I gotta get it when using these minutes, and that's on the rain, hail, sleet, and snow. Talking in it, I ain't hearing you. Just let your words move and turn it physical.